ครับผมสวัสดีครับผม เอ่อวันนี้จะพามาดู ทุเรียนลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ๆแก่ๆเลยครับ เนี่ย น่าจะลูกประมาณเกือบสิบโลครับเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาชั่งดู แล้วก็มาแกะเนื้อกันว่า เนื้อจะได้ประมาณกี่โลครับ แปดโลครึ่งครับลูกเนี้ย แปด แปดจุดห้าเดี๋ยวมาแกะดูกันว่าเนื้อจะได้ประมาณกี่โลครับ ลูกใหญ่พู ใหญ่ๆเป่งๆเลยครับผม ใหญ่ๆเต็มจอเลยครับ ใหญ่มากครับลูกเนี้ยเนี่ยภูภูสวยครับเดี๋ยวมาดูเนื้อกัน ใหญ่มากครับลูกเนี้ย พญาทุเรียนครับ โอ้โห เจอห้าหกลูกติดต่อกันปวด ปวดมือแน่นอนครับลูกใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเนื้อจะสวยหรือเปล่า เนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ ยกหลบก่อน มาเล็มค่อยๆเล็มกัน ดูเนื้อไปหน่อย เนื้อแน่นมากครับ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อครับ ได้ ภูใหญ่ ภูนี้ใหญ่สุดครับ เนื้อแน่นมากครับ ครับมาดูกันครับว่าได้กิโลครับ สามสามโลสองครับหักขาดไปสองขีด คุ้มครับผม เนื้อก็สวยครับ ไม่ค่อยเนียนครับลูกใหญ่มันจะออกหยาบๆหน่อยแต่กินอร่อยครับผม สวยเลย นี่ก็สวยครับอันนี้เนียนหน่อยครับอันนี้ลูกเล็ก ครับผม ใครอยากทานทุเรียนก็ มาได้เลยครับมีสุขบริการลูกค้าทุกวันครับผม ร้านทุเรียนเจนกครับผมปักหมุดมาได้เลยครับอยู่ อำเภอวังจันทร์ อยู่ก่อนถึงปั๊มปตทป่ายุบในห้าร้อยเมตรครับผมโอเคครับผมขอบคุณ ขอบคุณครับ